สวัสดีเช้าวันจันทร์ เช้าวันนี้อากาศดีกว่าเมื่อวานนะครับ อันนี้อากาศเป็นแบบนี้ เวลานี้ยังไม่ถึง 6 นาฬิกานะครับ อากาศดีกว่าทุกวัน แต่เมื่อวานอยู่ที่บ้านร่วมจิต ไม่เห็นวิวตอนเช้าที่ป่าซางนะครับ แต่เช้าวันนี้อากาศก็จะเป็นแบบนี้ ยังไม่สว่างเต็มที่นะครับ ผมว่าสวยนะครับ วิวแบบนี้ ท้องฟ้าสีคราม ไม่น่าจะมีเมฆนะครับ ดวงอาทิตย์หรือดวงตะวันยังไม่ออกนะครับ ผมว่าสวยมากเลยครับ ชาวบ้านก็ยังไม่ได้ดับไฟเลยนะครับ มองเห็นอยู่ ผมชอบนะครับ วิวแบบสวยจริงๆ ครับ ความชอบของคนต่างกันอย่างที่ผมพูดบ่อยๆ นะครับ ที่ผมบอกว่าสวย เพื่อนๆ หลายๆ คนอาจจะบอกว่าไม่สวย แต่สำหรับผมเห็นว่าวิวเนี่ยสวยและก็แปลกๆ ด้วยนะครับ ท้องฟ้าแบบนี้ เพราะว่าดวงอาทิตย์ยังไม่ได้ส่องแสงเต็มที่ ทางนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ